สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมคีย์บอร์ดบางตัวนี่ราคาแพงมากแล้วก็แบบแต่ยังขายได้อะแล้วมันดียังไงอะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับ แต่ก่อนเนี่ยแพมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าคีย์บอร์ดทำไมแบบ คือเอาง่ายๆคือน้องเนี่ยน้องซื้อมาใช้ น้องซื้อ Razer Huntsman มาใช้ 5,000เราก็ตกใจอุ้ยทำไมคีย์บอร์ดแพงจัง 5,000 แล้วก็ปกติเราซื้อแบบ ไม่ถึงพันอ่ะก็ได้คีย์บอร์ดแบบสวยแล้วก็แบบว่าคือดูดีแล้วอย่างเงี้ยเราคิดว่าคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กน่ะดีที่สุด คือว่าเราพิมพ์แล้วรู้สึกว่ามันดีอะมันคือมันเรียบแล้วมันสวย แต่ว่าคีย์บอร์ดที่แบบนูนๆอย่างเงี้ยมันไม่สวย แต่เราก็งงว่าเออทำไมน้องซื้อมาใช้แล้วมันดียังไงเราก็ไปหาข้อมูลมานะครับดังนั้นตอนนี้คือแพมก็ใช้คีย์บอร์ดแบบนั้นแหละแบบที่แพงๆนั่นแหละคือใช้มาหลายปีแล้วครับประมาณสัก2 ปีมั้ง2-3 ปีนี่แหละคือเพิ่งเปลี่ยนมาใช้แต่ก่อนก็ใช้แบบเรียบๆอันนี้ที่แพมใช้นะครับจะเป็น Corsair เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น K70 Red นะครับก็คือว่าเป็นไฟสีแดงแต่ก่อนจะใช้ RGB แต่คือแบบมันลายตาแพมแนะนำเลยว่าวิธีการเลือกคีย์บอร์ดเนี่ยไม่ต้องใช้ RGB ก็ได้อะเพราะว่าแบบคือมันจะลายตามากอะจะแบบว่ามันจะแบบรู้สึกว่ามันลายตาอันนี้มันใช้เป็นสีแดงสีแดงอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นไฟสีแดงแล้วนั้นเราจะใช้โปรแกรมต่อว่าจะปรับไอตัวปุ่มอันไหนมีแสงไม่มีแสงคือความเข้มความอะไรเงี้ยมันปรับได้ใช้โปรแกรมปรับได้ไม่ใช่ว่าสีแดงคือแดงเลยแต่ RGB นี่คือจะปรับสีได้แต่พอเราจะปรับเป็นสีแบบสีที่เราต้องการมันจะมีสีแบบมลทินนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันเป็น RGB ใช่ไหม ดังนั้นที่เราเวลาเราปรับสีแบบอย่างเช่นสีเหลืองได้สีเหลืองมันก็จะแบบว่าเป็นติดแดงติดเขียวติดฟ้าอะไรนิดนึงออกมาอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่เหลืองแบบเหมือนแบบโน้ตบุ๊กที่แบบว่าเป็นสีเหลืองจริงๆแบบพวกแบบ ZenBook ที่แบบแพงๆอ่ะ ZenBook S อย่างเงี้ยที่แพมใช้อยู่นะครับมันจะอันนั้นแพมชอบสีเหลืองเลยอยากได้แต่มันไม่ได้ดังนั้นก็เลยกลับมาใช้เป็นสีแดงเรารู้สึกว่ามันโอเคไม่ต้องไปปรับอะไรมาก ทีนี้ คีย์บอร์ดของ Corsair เนี่ยตัวนี้ตัวละ 5,000 นะครับ ประมาณ 5,000 บาทถ้าจำไม่ผิดราคาโดยประมาณนะครับ ก็อันนี้ K70 ตอนนี้น่าจะเลิกผลิตแล้วครับ K70 ลักเลสมั้งชื่อจำสักอย่างนึงนี่แหละ สิ่งที่มันแพงก็คือว่าไอ้ตัวสวิตช์คือเรากดเนี่ยเขาเรียกว่า mechanical keyboard เวลาเรากดจะมีเสียงแบบนี้อันนี้คือ MX Cherry นะครับมันจะมียี่ห้อนะคือของ Corsair แต่ว่าไอ้ตัวสวิตช์ข้างในนะที่กดเนี่ยมาเป็นของCherry อ่ะ MX Cherry อ่ะของเยอรมันนะครับดังนั้น ไอ้แพงก็คือตัวนี้แหละเดี๋ยวจะยกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็น Corsair อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอันนี้เป็น K68 K68 ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าดีไซน์จะแบบว่า ดู คือดูไม่สวยเท่า K70 คือ ของ Corsair เนี่ยมันจะนับขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ K68 K70 K90 K95 อะไรไม่รู้จำไม่ได้สักอย่างหนึ่งนี่แหละ ถ้าสมมติว่าเลขสูงสูงมันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแพมว่ามันไม่จำเป็น เราอยากได้แค่ตัว MX Cherry อะที่มันอยู่ในเนี้ยที่เวลากดแล้วมันคือแบบมันได้ feeling ที่เป็น mechanical นะครับ คือเรารู้สึกได้เลยว่าไอ้คีย์บอร์ดพวกเนี้ยเวลาใช้ไปเนี่ยเวลาเราพิมพ์แล้วมันสนุก มันไม่เหมือนไอ้คีย์บอร์ด ที่แบบว่าอันละไม่กี่ร้อยที่เป็นโดมเป็น membrane นะครับ คือเรากดแล้วเรารู้สึกว่าอันนั้นคือกดแล้วมันหนืดนะ มันหนืดมันจะเป็นแข็งๆว่าทำไมออกแรงเยอะจังเลยแต่อันนี้มันคือออกแรงน้อยๆกดแล้วก็กดอย่างเงี้ยคือเรามันนวลแต่มันออกแรงนิดเดียวนะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับที่วางมือนะครับ แต่ดีไซน์จะไม่เหมือนกัน อันนี้คือ K68 นะครับ อันนี้คือ K70 ตัวนี้จะดีไซน์ดีกว่า แล้วก็มีไอ้ที่เสียบสายนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยคือแพมเคยเสียบกับกล้องเนาะ มันส่งข้อมูลช้าไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็เสียบ แต่เราใช้แบบว่าUSB 3.0 ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าคือ มันรู้สึกว่ามันผิดพลาดบ่อยอ่ะ ก็เลยไม่ใช้เลย ก็คือถ้าดีก็คือเสียบเมาส์ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็จะมี RGB อีกนึง แต่ว่าให้น้องไปแล้วคือมันลายตาอย่างที่พูดไป แล้วน้องก็ใช้ของ Huntsman นะครับ ก็เป็น Razer Huntsman ผมก็ลองไปกดละ Razer Huntsman ทำไม่แน่ใจว่าใช้อะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็น Blue Switch มันจะมีอย่างเช่นของ MX Cherry นะครับ จะมีอยู่ที่สามสีเนาะ แต่ละสีจะมีความแตกต่างกันนะครับ คือแล้วแต่เราจะเลือกแต่ที่สีที่ขายดีก็คือสีแดง ก็คือRed Switch ก็คือตัวนี้ แต่ส่วนก็จะมีอีกนึงก็คือเป็นสีฟ้า คือ Blue Switch สีน้ำเงิน แต่หายากแพมหาไม่ค่อยมียี่ห้อไหนทำเพราะว่ากดเวลากดแล้วมันเสียงดัง คือไอ้ตรงนี้เสียงดังมาก เวลามันรำคาญอะเวลาคน คือเราไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ บางทีเราก็มีพ่อมีแม่มีน้องใช่ไหม มีคนนู้นคนนี้เวลาซื้อคีย์บอร์ดไม่ใช่ว่ากดติ๊ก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 ดังอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยเขาก็จะรำคาญเราตบเราอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม คือคนทำงานก็จะรำคาญอันนี้จะเสียงเงียบลงนะครับ จะเสียงเงียบลง แล้วก็จะมีตัวใหม่ คือบางทีก็เงียบเกินไปอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ อยากให้มันมีเสียงคลิกด้วยอย่างเงี้ย ก็จะเป็น Brown Switch ที่เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นสีน้ำตาลก็คืออาจจะหายากนิดนึง แต่คืออะไรก็ช่างขอเป็นเชอรี่ก็พอนะครับ ที่แพมแนะนำนะครับ ที่แพมเคยใช้ เพราะว่า คืออันนี้มันก็แพงเนาะ อันนี้ K68 แต่ก่อนแพมซื้อ 3,000 มั้งจำไม่ได้ ตอนนี้ก็เหลือ 2,000 มั้ง อยู่ใน Shopee ทีนี้คือตอนที่จะซื้ออันเนี้ย เรารู้สึกว่าเราแค่อยากเอามาใช้แบบว่าเป็นสำรองเฉยๆจริงๆ อันนี้ก็ไม่เคยใช้แล้วนะเนี่ยตั้งแต่ซื้อมา ยังไม่เคยใช้งานเลยไอ้ K68 เนี่ย K68 กับ K70 อันนี้จะมีความแตกต่างกันนะ คือปุ่มปรับเสียงมันจะเป็นปุ่ม อันนั้นมันจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นลูกล้อขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ เมนูมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ถ้าเป็นของจีนหลายยี่ห้ออย่างเงี้ยครับ คือก็จะเป็น mechanical มีเหมือนกัน แต่แพมยังไม่เคยใช้ แต่แพมอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าปุ่มมันชอบเบิ้ล มันไม่ได้ใช้ของMX Cherry เพราะ MX Cherry แพงนะครับ มาจากเยอรมัน อาจจะใช้ของ mechanical ที่เขาผลิตขึ้นมาเองเนี่ยครับ มันมีของอะไรนะแพมจำชื่อไม่ได้อะมันมียี่ห้อใหม่ๆมาหลายอัน จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนึกไม่ออก นึกไม่ออกจริง มันมีอยู่สองสามอันนี้แหละ สักอย่างหนึ่งที่เขานิยมกันนะครับ เพราะว่าไอ้ยี่ห้อนั้นเวลากดแล้วมันจะเบิ้ลเราก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งก็น่าซื้อก็คือว่า Logitech ทำก็ดูดีไซน์สวยดี เป็น mechanical เหมือนกัน แต่เขาก็จะมีเทคโนโลยีของเขาอย่างเงี้ย แต่ ที่ขายในท้องตลาดตอนนี้ที่นิยมแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากที่สุดก็คือ MX Cherry ดังนั้น ก็คือเราไม่อยากพิมพ์แล้วเราไม่อยากแบบว่าเสียอารมณ์เราก็เลยซื้อตัวแพงไปเลย ทีนี้ อันนี้คือคอม PC เนาะ ทีนี้พอคอมโน้ตบุ๊กปุ๊บทำรู้สึกว่า พวกปุ่มโน้ตบุ๊กที่เป็นพวกแบบ membrane หรือว่าเป็น butterfly หรือเป็นอย่างเงี้ย มันก็ใช้ดีเหมือนกัน คือมันไม่ใช่ไม่ใช้ไม่ดีนะ มันก็ใช้ดีอะ คือตอนนี้จะพิมพ์งานอ่ะหรืออะไรเงี้ย ก็คือใช้อะไรก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าปุ่มถ้าเป็นเดสก์ท็อปอ่ะ จะไม่ซื้อตัวถูกที่เป็น membrane เลย เพราะว่า ตัวของโน้ตบุ๊กน่ะมันจะไม่เหมือน คือเนี่ย อันนี้คือแบบนี้นะครับ สมมตินะ อันนี้คือคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กปกติ คือมันจะไม่เหมือนของโน้ตบุ๊กที่แพมรู้สึกอะนะ มันยังไงมันก็ไม่เหมือน ถึงแม้เขาจะออกแบบให้ดีไซน์คล้ายๆโน้ตบุ๊กเป็นแผ่นแบบว่าเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างเงี้ยเป็น chiclet chiclet นะ แล้วแต่ว่าเวลาพิมพ์อะมันก็แข็ง คือ membrane เขามันไม่เหมือนกันกับอันเนี้ย อาจจะเป็นแบบแพมยังหาตัวที่เป็น butterfly ไม่เจอแต่ใครหาเจอก็บอกหน่อย เพราะอยากได้แบบเรียบๆหรูๆอย่างเงี้ย แล้วก็พิมพ์แล้วสนุกเหมือนกันคล้ายๆ mechanical แต่ยังไงท้ายที่สุด ยังไม่มีอันไหนสู้ mechanical ได้ แต่ดีไซน์เวลาคนเข้ามาดูอย่างเพื่อนมาดูเขาจะว่าโอ๊ยดีไซน์โบราณ คีย์บอร์ดอะไรทำไมโบราณจังเนี่ย ดูจริงๆมันก็โบราณจริงๆแหละ แต่ว่าคือเวลาเราพิมพ์เราจะรู้เลยว่ามันพิมพ์สนุกกว่า อันนี้นะครับ ตัวปุ่มเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยต้องใช้โปรแกรมช่วย เราต้องโหลดโปรแกรม IQ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับ โหลดโปรแกรมนั้นมา แล้วทีนี้เราสามารถปรับปุ่มแต่ละปุ่มได้ความสว่างแต่ละอัน แต่จริงๆ ตรงนี้มันก็จะมีปุ่มปรับแสงอยู่แล้วครับ ก็เราสามารถปรับให้มันสว่างมากสว่างน้อยอะไรอย่างนี้ได้ เดี๋ยวให้เปิดให้ดูเลย ให้อันนี้แสงนะ สมมติ ตัวโน้ตบุ๊กแพมไม่ได้ลงโปรแกรมนะครับ ดังนั้นเวลานี้มันจะไม่ขึ้น เพราะว่าไอ้โปรแกรมนั้นอ่ะมันไม่ได้เซฟในตัวคีย์บอร์ดเหมือนเมาส์ อย่างเช่นเมาส์ SteelSeries ที่แพมใช้อยู่ใช่ไหม เมาส์ตัวเนี้ยสมมุตินะครับ อันนี้แพมใช้แบบเนี้ย เคยใช้ตัวลอยแล้วมันไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามันพังบ่อยแพมเปลี่ยนบ่อยก็เลยไม่เอา แล้วก็ใช้ตัวแบบแค่แบบForce Blue ปกติอะรอเฉยไม่ได้ใช้ Sensei เนาะ อันนี้คือไม่ได้ลงโปรแกรม เดี๋ยวนะครับทำไมไม่ขึ้นเนาะ อ๋อเสียบผิดอัน คือมันจะมี2อันอันนึงแบบว่าตัว USB อันนึงเป็นไฟเลี้ยงคีย์บอร์ดนะครับ เราเสียบอันไหนอันหนึ่งนี่ไง ไฟก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสวย คือดีไซน์มันก็สวยด้วยแหละ จริงๆมันก็สวยแต่บางคนเขาอาจจะมาว่าดีไซน์นี้ดีไซน์โบราณ จะมีปุ่มปรับแสงเนี่ย คือคีย์บอร์ดหลายยี่ห้อก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เนาะ อันนี้ก็เป็น mechanical แล้วก็เป็นตัวเซนเซอร์ที่เป็นปกติมั้ง เป็นแบบปกติไม่ได้แบบเป็นน่าจะเป็นแบบปกติไม่ได้เป็น optical เดี๋ยวนี้เขาจะมี optical อย่างเช่นของ Huntsman ที่น้องใช้ คือ optical เขาจะบอกว่าเวลาพิมพ์แล้วมันจะเร็วขึ้น แต่จริงก็ไม่ได้ซีเรียส <laughs> มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันหรอก ขอแค่เป็น mechanical ก็พอครับ เนี่ย ทีนี้คือเราไม่ได้ลงโปรแกรมมันก็จะเป็นสีแดงเต็มอย่างเงี้ยแพมอยากให้มันมีตัว save ข้อมูลเวลาเราลงปุ๊บเราก็สามารถลบ driver ลบตัวที่ว่าเซตอันนี้ทิ้งได้ แล้วเราก็ ไม่คือลบโปรแกรมจะได้ไม่ต้องโหลดใหม่อ่ะ คือเวลาเปิดเครื่องทุกครั้งมันจะต้องโหลดตัว Start Up ตัวนั้นขึ้นมา เพื่อที่จะบังคับตัวปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้คือไฟต่ำสุดแพมรู้สึกว่ามันแสงมันเยอะเกินไปแพมก็จะใช้โปรแกรมเนี่ยปรับให้มันหรี่ลงคือหรี่ลงแบบที่เราต้องการครับคือมันจะละเอียดมากๆเนี่ย อันนี้สีแดงปรับได้เฉพาะสีแดงเท่านั้นไอ้ปุ่ม F1 พวกแถวข้างบนมันก็จะไม่ใช้ มันก็จะหายไปอะเวลาแพมใช้กับโน้ตบุ๊กใช้กับ PC นะครับ แต่ข้างล่างเนี้ยมันก็จะสว่าง คือสว่างตรงที่เราใช้ อย่างเช่นไอ้ปุ่มเนี้ย ไอ้ปุ่มพวกที่เราไม่ค่อยได้ใช้ อย่างเช่น Page up Page down Home End Insert อย่างเงี้ย คือตรงนี้ไม่ได้ใช้ใช้แต่ปุ่ม delete ปุ่มเดียว ไอ้กลุ่มนี้ใช่ไหม แล้วก็จะปิดไฟกลุ่มนี้ไปอ่ะ ก็จะมีไฟเฉพาะช่วงนี้ หรือว่าอย่างเช่นปุ่ม Windows ปุ่ม Windows มี2ฝั่งใช่ไหมมีตรงนี้กับตรงนี้แพมก็จะใช้เฉพาะตรงนี้ คือตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็คือเราก็ปิดทิ้งไปเลย Control เหมือนกัน เรากดอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเพราะเราถนัดมือฝั่งนี้แล้วก็ใช้แต่ปุ่มเนี้ย อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มลดเสียงปกติ คืออันนี้เป็นแบบเป็นวิว เป็นแบบว่าเป็นแบบลูกกลิ้งนะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิดเล่นเพลง คือสามารถใช้กับ YouTube ใช้กับ YouTube Music ใช้กับแอปอื่นๆได้อะครับ คือไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มก็ใช้ได้อะใส่ว่าใครลงโปรแกรมเพิ่มก็จะแค่ปรับไอ้ตรงไฟเนี่ย off RGB มันจะสามารถปรับแบบว่าแบบไฟแบบคือแบบหลากหลายแบบอาจจะมีแบบ ripple มีแบบว่าแบบ wave แบบอะไรคือวิ่งไปวิ่งมาได้หรือว่ากดคลิกให้มันสตาร์ทแบบว่าไฟแบบว่าแบบคือแบบมี action ขึ้นมาเงี้ย อันนั้นตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นสีแดงแต่มันได้เฉพาะสีแดงครับ ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย ก็คือได้หมด ทั้งตัวนี้ทั้ง K70 K68 ก็คือได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ K68 สังเกตว่าไอ้ตรงข้างในมันจะเป็นสีแดง แต่ไอ้นั้นมันเป็นสีดำใช่ไหมแต่จริงๆดีไซน์ตัวแพงยังไงตัวแพงก็คือสวยกว่า คือดูเหมือนไม่ต้องไปสนใจข้างนอกนะ คือสายก็ไม่เหมือนกันดูสายก็ไม่เหมือนกันละ สายแบบสายก็คือแตกต่างกันละนะครับ อันนึงสายผ้าอันนึงสายแบบว่าพลาสติก แต่ยังไงก็คือมันเป็น MX Cherry Switch ก็คือใช้ดีแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน คือดีไซน์เหมือนกันเลย ก็เลยใช้แต่ Corsair คือไม่รู้จะเอายี่ห้อไหนละ คือแบบเราถนัดแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้ดีอะแล้วยี่ห้ออื่นไม่ค่อยแถมอันนี้มา ที่แพมเห็นไม่ค่อยแถมที่วางมือ ที่วางมืออันนี้จะเล็กกว่า เล็กกว่าหรือเปล่า เออ เล็กกว่านิดนึง เล็กกว่านิดนึง เนี่ย อันเนี้ย ไม่ค่อยมีที่วางมือ ถ้ามีที่วางมือก็จะดี อย่างเช่นของน้องแพมอะ ถ้าจะซื้อที่วางมือมันต้องซื้อเพิ่มไง เออ ของฮันแมนมันไม่มีที่วางมือมาให้ มันก็จะเป็นเหมือนคีย์บอร์ดเล็กๆเงี้ย คือเราต้องการคีย์บอร์ดให้มันดูใหญ่ แล้วก็ดูแบบว่าดูเต็มโต๊ะ เวลาพิมพ์แบบ คือเราจะรู้โอเค มันแบบ คือมันดูแบบ เวลาพิมพ์มันพิมพ์ง่ายอะเนาะ ก็รีวิวสั้นๆสำหรับคีย์บอร์ดแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะมารีวิวเมาส์ว่าเมาส์ที่ควรใช้เนี่ย เราควรจะใช้เมาส์แบบไหนนะครับ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าแชร์แล้วก็เมนให้ด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ